โปรดนึกดูนุ่นกับนกลอยอยู่ในอากาศได้ด้วยกันแต่ว่าอยู่ได้ด้วยแรงคนละอย่างกันนุ่นอยู่ได้ด้วยแรงลมส่วนนกอยู่ได้ด้วยแรงปีกเราจะเห็นว่านกเป็นตัวของตัวจะขึ้นเหนือล่องใต้ก็ทำได้เองส่วนนุ่นไม่เป็นตัวของตัวเองจะไปไหนก็แล้วแต่ลม มาต่อกันนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยพูดถึงว่าปฏิรูปประเทศกับมีบุญวาสนาแล้วก็ตั้งตัวถูกทางเนี่ยนะภาพรวมมันเป็นยังไงตอนนี้เราจะมาเจาะกันนะครับคราวที่แล้วอาจารย์ท่านบอกว่าเมื่อมีเหตุสามอย่างนี้บรรจบกันผู้นั้นมีหวังเจริญก้าวหน้าได้อย่างมากอย่างไหนมีความหมายอย่างไรจะได้อธิบายต่อไปนะครับเราจะมาเริ่มอธิบายกันที่ว่าเรื่องของการแก้ปฏิรูปะนะครับมงคลชีวิตขั้นที่สี่พระพุทธเจ้าทรงวางหลักไว้ว่าให้อยู่ในปฏิรูปประเทศผู้ปฏิบัติจะต้องหาความเข้าใจเรื่องปฏิรูปประเทศก่อนปฏิรูปประเทศคืออะไรและมีเงื่อนไขอย่างไรคำว่าปฏิรูปเทสะแยกออกเป็นคำสองคำคือปฏิรูปะคำหนึ่งเทสะอีกคำหนึ่งเฉพาะคำว่าเทสะแปลว่าถิ่นที่หมายถึงตำบลที่อยู่หรือประเทศบ้านเมืองรวมเรียกว่าเทสะข้อนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอันนี้นิดนึงนะคำว่าเทสะเนี่ยพอมาใช้เป็นคำไทยนะบาลีสันสกฤตก็ใช้รวมกันเป็นคำว่าเทเทศอะนะครับคำว่าประเทศจริงๆก็มามีลักษณะมาจากคำนี้แหละนะเทศะนะหรือว่าทุกวันนี้เราจะเห็นคำว่าประเทศเนาะคำว่าเทศบาลอย่างเงี้ยบาลหรือปาละก็แปลว่าผู้ดูแลนะครับเทศบาลก็คือผู้ดูแลถิ่นนั้นๆนึกภาพออกเนาะนะอย่างเช่นกาละเทศะเนี่ยที่เขาที่เขาชอบสอนกันบอกว่าทำอะไรให้รู้กาละเทศะนะกาละก็คือเวลาเทศะก็คือสถานที่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ผู้ใหญ่ สั่งสอนเด็กแล้วบอกว่าเฮ้ยทำอะไรให้รู้จักกาลเทศะนะก็คือรู้จักเวลาแล้วก็รู้จักสถานที่นั่นเองนะคือรู้จังหวะแล้วก็รู้สถานะด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ คำที่มีปัญหาคือคำว่าปฏิรูปะนะเมื่อกี้เทศะจบไปแล้วนะคำที่มีปัญหาคือคำว่าปฏิรูปะหัวใจของมงคลข้อนี้ก็มีอยู่ที่นี่ต้องทราบเสียก่อนว่าถิ่นที่เป็นปฏิรูปะคืออย่างไรเราจึงจะอยู่ในปฏิรูปประเทศได้ คำว่าปฏิรูปะแปลกันมาว่าสมควรคำว่าสมควรนี้มีค่าเท่ากับคำว่าเหมาะสมเท่านั้นเป็นคำแปลที่บอกสรรพคุณไม่ใช่บอกลักษณะคล้ายๆกับเราบอกลูกว่าจงแต่งตัวให้เรียบร้อยแต่ไม่ได้บอกให้แน่ชัดไปว่าเครื่องแต่งตัวที่เรียบร้อยนั้นเป็นอย่างไรคำว่าสมควรเหมาะสมเรียบร้อยเป็นเพียงคำบอกสรรพคุณเท่านั้นมิได้บอกลักษณะว่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูว่าประเทศสมควรนั้นมีลักษณะอย่างไรที่ที่จะค้นก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นแต่ย้อนกลับเข้าไปหาศัพท์เดิมของท่านนั่นเองคือคำว่าปฏิรูปะคำว่าปฏิรูปะถ้าแปลตามตัวต้องแปลว่ารูปเฉพาะ ปฏิรูปะปฏิแปลว่าเฉพาะรูปะก็คือรูปนะครับฉะนั้นคำว่าปฏิรูปประเทศก็คือถิ่นที่มีรูปเฉพาะรูปเฉพาะนี่แหละที่เราแปลกันว่าสมควรคือใช้การได้ ที่ว่ารูปเฉพาะหมายความว่าครบรูปเต็มรูปตรงกับที่เราพูดกันว่าเป็นตัวของตัวหรือเป็นเนื้อเป็นตัวหรือเป็นตัวเป็นตนอืมเรื่องนี้เห็นจะต้องย้ำนิดหน่อยเพื่อให้ท่านที่ทายเจตนาของข้าพเจ้ายังไม่กระจ่างได้มองเห็นความหมายไว้ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้ผลทางปฏิบัติพอ ปฏิรูปที่แปลว่ารูปเฉพาะนั้นคืออย่างนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีโครงรูปจำเพาะสิ่งนั้นๆอยู่อย่างไหนก็เป็นอย่างนั้นจำเพาะอย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นคนก็มีรูปเฉพาะของคนเช่นมีขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งนี่รูปร่างคนอย่างย่อๆเป็นรูปเฉพาะของคนนกมีขาสองขามีปีกสองปีกตัวมีขนหัวมีปากก้นมีหางนี่รูปเฉพาะของนกปลาไม่มีแขนมีขามีหัวมีตัวมีหางมีครีบนี่รูปเฉพาะของปลาตกลงว่ารูปเฉพาะของคนมีต่างหากของนกมีต่างหากของปลามีต่างหากจำเพาะของใครของมันใครเป็นอะไรก็ต้องมีรูปครบจึงจะนับว่าเป็นปฏิรูปนะเป็นปฏิรูปเป็นปฏิรูปะเนี่ยนะก็คือรูปครบคือมีรูปเฉพาะต้องเป็นผู้มีปฏิรูปะจึงจะเหมาะสำหรับใช้การเพราะฉะนั้นนักธรรมะพอเห็นคำว่าปฏิรูปะหรือปฏิรูปจึงแปลดักเอาความไว้เลยว่าสมควรหรือเหมาะ ทีนี้ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดมีคนหรือสัตว์ตัวใดมีรูปแบบผสมผเสเหมือนอย่างโน้นบ้างอย่างนี้บ้างอย่างนางมัจฉาตัวเป็นปลาหัวเป็นคนเป็นการเสียรูปเฉพาะใช้อะไรก็ไม่ได้จะแกงกินก็ใช่ที่จะแต่งตั้งให้มียศมีตำแหน่งอย่างคนก็ไม่ได้ไม่ควรเป็นอะไรทั้งนั้นหรืออีกทีก็เหมือนนกกินรีหัวเป็นคนผู้หญิงแต่ตัวเป็นนกเสียหลักปฏิรูปะจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นจำเพาะสิ่งนั้นเลยไม่สมควรที่จะใช้การอะไรได้เอามาเลี้ยงดูเป็นลูกเป็นเมียก็ใช่ที่จะแกงกินเป็นอาหารก็ไม่ควรเหมือนกันไม่ว่าอะไรทั้งนั้นถ้าเสียรูปเฉพาะของตัวเสียแล้วไม่เหมาะไม่ควรที่จะทำอะไรได้สัตว์พวกนี้ถ้าบอกลักษณะเป็นภาษาบาลีก็ต้องบอกว่าอปฏิรูปะแปลอย่างนักธรรมะว่าไม่สมควรโอ้ลึกซึ้งนะครับลึกซึ้งเนาะตามนิยายไทยต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นภาพนะว่าเขาก็แฝง หลักคำสอนแบบนี้เหมือนกันเนาะเวลานิยายไทยเนาะพระเอกผจญภัยไปไหนก็จะเจอพวกเนี่ยนางกินรีพวกนางมัจฉานางอะไรเนาะจะเอามาเป็นเมียก็ไม่ได้เพราะไม่ใช่คนใช่ไหมจะจะกินก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่น่ากินเอออันนี้อันนี้อันนี้เข้าท่านะคือแบบว่า เจ้าชายไปเจอไปเจอนางมัจฉานะเงือกอะเงือกสวยมากเอามาเป็นเมียก็กระดากกระดากนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว พ่อไม่รับแม่ไม่รับถูกไหมจะแกงกินก็ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ปลาเต็มที่เอออันนี้อันนี้อันนี้ใช้ได้นะครับ ที่ว่ามานั้นเป็นปฏิรูปะทางธรรมชาติในทางพฤติการก็มีรูปเฉพาะเหมือนกันโปรดนึกดูนุ่นกับนกลอยอยู่ในอากาศได้ด้วยกันแต่ว่าอยู่ได้ด้วยแรงคนละอย่างกันนุ่นอยู่ได้ด้วยแรงลมส่วนนกอยู่ได้ด้วยแรงปีกเราจะเห็นว่านกเป็นตัวของตัวจะขึ้นเหนือล่องใต้ก็ทำได้เองส่วนนุ่นไม่เป็นตัวของตัวเองจะไปไหนก็แล้วแต่ลมนึกต่อไปอีกถึงพฤติการของคนหญิงชายที่แต่งงานกันใหม่ๆอยู่กับพ่อตาแม่ยายทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในกงสีอย่างนี้ยังไม่เป็นตัวของตัวถ้าแยกออกไปมีบ้านมีเรือนมีรายได้เป็นของตัวเองไม่ต้องพึ่งจมูกคนอื่นหายใจจึงจะนับว่าเป็นตัวของตัว โอ้โหดีจังนะครับถ้าใช้แรงของตัวเองนะนี่คือนี่คือเป็นตัวของตัวแต่ถ้าใช้แรงคนอื่นนะเหมือนนุ่นนะก็ไม่เป็นตัวของตัวนะอืมดีที่พูดมาทั้งหมดนี้ต้องการขยายความหมายของคำว่าปฏิรูปะให้ชัดเจนเท่านั้นบัดนี้ท่านก็คงจะทราบแล้วว่าปฏิรูปะกับอปฏิรูปะเป็นอย่างไรต่างกันอย่างไรนะครับก็เข้มข้นนะ อี พี นี้นะผมชอบมากเลยนะครับก็หวังว่าคงจะชอบเหมือนกันนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ